เมื่อคืนก็เอาไปกินหมูกระทะตั้งเยอะ ยังเก็บไปขายได้อีกเพียบเลย
ตั้งแค่จะได้2 ขีดไม่ใช่เหรอ
ขีดกว่า
ขีดกว่าถุงละ
แต่ขีดเดียวไง
30 บาท
30 บาท
โลละ300
นี่ผักสด
ลูกห่า
ขายถูกๆไปจะไปไหนต่อบ๊ายบายอ่ะลองมาลอง
ลูกไอ้ห่า
ไม่ ลอง น่าจะใส่หัวใส่หัวลองไปแล้วปะถึงบ้านแล้วลอง ไม่ใส่หัว เอตาลง มาแล้วลงลง ลงลงรถใส่หัว เอ้ยชอบซาเล้งอะไรขนาดนั้น ลง ลงมาไม่เอาใส่หัว เอาลูกก็ใส่ไปสิ นี่ตัดต้นอ่อนทานตะวัน ไปขายไปดูตาตานี่ค่ะ เอตะ กินจนหลับ นี่ เขาเรียกทำอะไรนะย้ายต้นกล้า
ใช่ค่ะย้ายต้นกล้าค่ะ
นี่ต้นเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ผักชีค่ะผักชี
อ๋อนี่ผักชี ผักชีไทยเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเราจะมีผักชีกินกันเยอะแยะเลยนะคะ
เฮ้ยผักต้นเล็กๆแล้วมันใบไม่หงิกเลยเนาะ ใบยังไม่
อันนี้ใบเลี้ยงค่ะเดี๋ยวใบแท้จะเริ่มหงิกค่ะเดี๋ยวรออีก3 วันนะคะใบจริงจะขึ้น
ไอ้ยะเดี๋ยวเรามารอดูนะอีก3 วันนะ อาตาทำ ที่ปลูกผักอันใหม่ เขาเรียกอะไรนะ โรงเรือน
ตอนนั้นหนูเรียกว่าแค่เพราะมันเหมือนแค่มาก
<laughs> นี่นะ3 อาทิตย์ ผักโตมาขนาดนี้แล้วใครจะพอจำได้มั่งคลิปก่อนๆ ตอนช่วงมาถึงอาทิตย์แรกต้นกระปิดลิดอยู่เลย ตอนนี้โตแล้วนะ ดูวิ่งตามจะไปขึ้นรถตาตา เอาไอ้ตาขึ้นเลยขึ้นไปนั่งเลยลูก ขึ้นไปนั่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าสาว
เอาทาชิ ปีนเลยลูกปีนเลยปีนเลย ว้าววันนี้ยำผักกูด น่ากินมาก ส่วนอันนี้ยำมะเขือเผาค่ะ น่ากินสุดๆเลยผักทุกอย่างปลูกเอง มะเขือนี่แกะเองกับมือค่ะ
แต่ว่ากุ้งนี่ไม่ได้ปลูกนะคะ กุ้งปลูกไม่ได้ค่ะ
กุ้งไม่ได้เลี้ยงเองนะ กุ้งซื้อ ผักกูดผักกูด รอบที่แล้วเด็ดมาจิ้มน้ำพริกกิน รอบนี้ทำมาทำยำ จะกินอะไรลูก เอ๊ะ เมนูสุขภาพผัดฟักทอง นี่หมูฝอยห่อใบตองน่ากินมากค่ะ ลูกผักเผ็ดเด็ดมาก นี่นะผักปลอดสารพิษของเรา เราต่อท่อรดน้ำนะ นู่นค่ะ ดูเจ้าเอตา ไปกับตาตา เอตา ไปดูรถไถกับตาตา <laughs> บ๊ายบาย ไม่ต้องปีนลงมา นี่ นี่ จืดจืด ต้นผักกูดเรา ผักกูดของเรา ไม่ต้องช่วยลูกไม่ต้องช่วย ดูมีตัวช่วยเขย่าสายยางใหญ่เลยอะ ไอชี้ตื่นแล้ว ช่วยป้าไหมลูก เก็บมะเขือยาวกัน นี่ได้แล้ว เขือเปราะก็มีให้เก็บทุกวันเลย สวรสด้วย เมื่อวานกินมะเขือ ยาวย่างยำมะเขือยาวอร่อย วันนี้เก็บอีกแล้วค่ะ ฟื้อเด็กๆ นี่ มีให้เก็บอีกเพียบเลย นี่ตรงนี้ลูกใหญ่ ตรงนี้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ลูกใหญ่ๆเพียบเลยข้างล่างนี่ อ่ะถือไปให้ยายๆสิยายๆโจได้ ไม่ต้องเข้าไปลูก รอยายออกมา มาถือมาให้ยายๆเร็ว มายายๆโจได้นี่อ่ะไปยายๆโจได้ ไปเอาไปให้ยาย เออยายๆโจได้เออเก่งจังเลย อ่ะไทชี่ไปยายๆโจได้ เออเอาไปให้ยายอ่ะเอาไปให้ยาย เออเก่งกันจังเลยอ่ะลูกเอาไปให้ยายลูก เออไปให้ยายลูก เออเก่งเก่งเก่งโอ้โห เก่งจังเลยมีตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยมานอนตาย เย้ ขี่ซาเล้งพาลูกมาดูรถตักค่ะ อยู่จนขี่ซาเล้งเป็นแล้วค่ะ เด็กๆโอ้ คนเนี้ยอย่าอมนิ้วสิ เจ้าเอตะเนี่ยแหละร้องจะมาให้นะชาเบลู โอ้ยดูลูกแพะสิลูกแพะน่ารักจังเลย แบะ แบะ เอตะ แบะ โอ้มอด้วยมอด้วยนี่เอตะเรียกบัวมอมอ ว้ายลูกแพะน่ารักจังเลย อุ้ยกลับบ้านได้ยังลูก กลับบ้านได้แล้วมามาขี่พ่วงข้างต่อแล้ว ไอ้ซาเล้ง ไป let's go ไปนะบ๊ายบาย ลงมาถึงบ้านแล้วพี่ไทชีลงแล้วป่ะลง ไม่ใส่หัวอีกแล้วลงรถไปแล้วป่ะถึงบ้านแล้วไม่ใส่หัวอีกแล้ว พอแล้วลูกป่ะลงมา ไม่ <laughs> ใส่หัวมันชี้อีกแล้วจะไปไหน พอแล้วลูกป่ะลงมา ป่ะลง ไม่ลงด้วยนั่นนั่นนั่นไม่ลงอีกแล้ว ไอ้ตา ป่ะลง มาลง ลง <laughs> ผลักมือทิ้ง อ่ะบ๊ายบายไม่ลงรถอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย จะไปไหนบูบูอีกแล้ว ผักสลัดนะยายต้นกล้า เด็กมีความสุขกับซาเล้ง
กลับไปญี่ปุ่นก็มีแล้วเด้อ วันเองก็มี
ดูแพ็คผักไปส่งแล้วนะคะ นี่นะ ต้นกล้าผักชี ที่ ครั้งก่อนนะ ตอนนี้ก็เอามาลงดินแล้วเห็นไหมเริ่มมีใบหงิกๆโผล่มาแล้ว ไงเป็นเด็กท้ายรถกันเหรอ จะไปไหนกันนั่งท้ายกระบะเอาป้าขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> ชะโงกดูแล้ว ป้าจะไปไหน มาม่า เอตะ มาม่า เอตะ ไหนเอตะยังเอตะคนไหน คนนี้ เอตะ เอตะ เออ เอตะ เอตะ มาม่า เออ เอตะ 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 มาม่า